สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ และสวัสดีผู้ปกครองทุกๆท่านนะคะ วันนี้ครูนุชจะมาสอนเด็กๆในหน่วยวันสำคัญ วันลอยกระทงนะคะ เด็กๆทราบไหมคะว่าวันลอยกระทงมีความสำคัญอย่างไร เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันนะคะ วันลอยกระทงตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง พระจันทร์นะคะจะเต็มดวงนะคะเด็กๆค่ะ พระจันทร์เต็มดวงนะคะจะออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่า
Full moon.
แปลว่าพระจันทร์เต็มดวงนะคะ ในปีนี้นะคะ ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันลอยกระทงเป็นวันสำคัญทางประเพณีของไทยที่สืบทอดกันมาช้านาน เราก็จะนำกระทงไปลอยเพื่อขอขมาพระแม่คงคานะคะ เราลอยกระทงเพื่อขอขมาพระแม่คงคานะคะ เพื่อแสดงความสำนึกถึงบุญคุณของแม่น้ำที่เราได้ใช้น้ำไว้ดื่ม ไว้กิน แล้วก็ไว้ใช้ทำกิจกรรมต่างๆ ตลอดจนนะคะ เป็นการขอขมาต่อ พระแม่คงคานะคะ ที่เราได้ทิ้งสิ่งสกปรกลงไปในแม่น้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขยะนะคะ หรือสิ่งปฏิกูลต่างๆ ที่ไม่ดีลงไปในแม่น้ำนะคะ เราก็จะลอยกระทงเพื่อขอขมาพระแม่คงคากันค่ะ
เรามาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับวันลอยกระทงในบทเรียนกันค่ะเด็กๆ วันลอยกระทงออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่าลอยกระทง Day พระจันทร์เต็มดวงออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษว่า
Full moon.
แปลว่าพระจันทร์เต็มดวง ในวันลอยกระทงนะคะ เป็นวันเพ็ญนะคะ พระจันทร์จะเต็มดวงนะคะเด็กๆ เรานำกระทงไปลอยที่แม่น้ำ แม่น้ำภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
River.
แปลว่าแม่น้ำค่ะ ในวันลอยกระทง เราจะนิยมใช้กระทงใบตอง เพราะว่ากระทงใบตองย่อยสลายง่าย กระทงใบตอง ภาษาอังกฤษออกเสียงว่า
Banana leaves vessel.
แปลว่า กระทงใบตองค่ะ ให้เด็กๆสังเกตภาพนี้นะคะ แล้วเด็กๆลองนับจำนวนกระทงว่ามีกี่ใบคะ เฉลยค่ะ มีจำนวนกระทงทั้งหมด สิบสอง ใบค่ะ เด็กๆตอบถูกไหมคะ ถ้าเด็กๆตอบถูกเด็กๆเยี่ยมมากเลยค่ะ
เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องวันลอยกระทงแล้ว วันนี้ครูนุชก็มีใบงานมาให้เด็กๆทำ ให้เด็กๆหยิบใบงานแผ่นนี้ขึ้นมาค่ะ สิ่งแรกที่เด็กๆต้องทำนะคะคือเขียนชื่อ นามสกุล ชั้นอนุบาล สามทับหนึ่ง เมื่อเด็กๆเขียนชื่อนามสกุลเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆดูด้านบนนะคะ ตรงนี้นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ลอยกระทงเดย์นะคะ แปลว่าวันลอยกระทง ให้เด็กๆระบายตัวอักษรภาษาอังกฤษคำว่าลอยกระทงเดย์และเขียนตามรอยปะคำว่าวันลอยกระทง เมื่อเด็กๆทำข้างบนเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆดูตรงนี้นะคะ เราได้เรียนรู้แล้วนะคะ วันลอยกระทงเป็นวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบสอง ก็ให้เด็กๆเขียนเลข สิบห้า ไทยนะคะ แล้วก็เขียน ตัวเลข สิบสอง ไทยนะคะ เสร็จแล้วด้านล่างตรงนี้นะคะ ปีนี้ตรงกับเด็กๆก็เขียนนะคะ วันศุกร์ที่ สิบเก้า เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็มาดูด้านบนนะคะ ภาพนี้นะคะคือภาพ กระทงนะคะ ก็ให้เด็กๆระบายสีภาพกระทงให้สวยงามตามจินตนาการนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีภาพเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็อย่าลืมให้คะแนนตัวเองด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆให้คะแนนตัวเองเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็นำผลงานของเด็กๆนะคะ ไปให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยให้คะแนนหนูด้วยนะคะ หนึ่งดาว สองดาว หรือ สามดาวดีนะคะ เมื่อคุณพ่อคุณแม่ให้คะแนนเด็กๆเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมนำงานใส่ถุง Learning Bag นะคะ แล้วก็นำมาส่งคุณครูในวันจันทร์นะคะ เด็กๆค่ะ วันนี้นะคะ คุณนุชก็หวังว่าเด็กๆจะได้รับความรู้ในเรื่อง วันลอยกระทงนะคะ เมื่อเด็กๆได้เรียนรู้แล้วนะคะ เด็กๆก็ อย่าลืมนะคะ ทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ วันนี้ครูนุชก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ